Honda Civic งวดผ่อนเพียงแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับออกใหม่ป้ายแดงดาว 2-3 แสนยังได้งวดไม่ต่ำกว่าหมื่นนะลูกค้าแต่วันนี้ครับใช้แบงค์10 1แบงค์มาดาวกับผมลดไปเลยครับ 100,000 บาทเหลือเพียงแค่ 599,000 บาทครับที่สำคัญครับงวดผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับ โอ้โหมาดูกันหน่อยรถวันนี้นะนี่ครับต่อหน้าต่อตาลูกค้าครับนี่เลยนี่คือ Honda Civic ครับ บอกแล้วว่าคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งมาจอดนะโอ้รถสวยมากครับคันนี้ครับบอกได้เลยครับว่าตัวนี้เป็นตัว E ครับ 1.8E เครื่องยนต์ 1,800 นะครับเครื่องเบนซินนะ รับรอง 9195 ได้สะดวกสบายครับอันนี้นะ ดีไซน์เขาสุดยอดแน่นอนครับวันนี้นะจะพามารีวิวรอบคันให้ดูว่า ออปชั่นเขาเป็นไงบ้างนะครับความคุ้มค่ามีอะไรบ้าง และที่สำคัญครับ นี่ครับคันนี้สวยมากครับลูกค้า มาชมกันได้เลยครับผมนี่เลย นะครับนี่ครับไฟหน้าของเขานะไฟหน้าครับเป็นไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับนี่เลยมี daytime running light นะคันนี้นะตัวนี้เป็นตัว E นะครับผมตัว E จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับกระจังหน้าจะเป็นทรงโมโนโลด้วยนะครับนี่เลย กระจังหน้าโครเมียมครับ นี่ครับโลโก้ Honda ให้ลูกค้าได้เห็นนะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับไม่ได้ขาวมุกนะเป็นสีขาวนะครับนี่เลย ทรงหน้าทรงสปอร์ตแบบนี้เลยลูกค้าสวยๆลูกค้าได้เห็นนะ นี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูแม็กยางหน่อยคันนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะไม่ต้องไปแต่งแม็กเพิ่มนะครับ นี่เลย โอ้โหนี่ครับยางนะ แม็กยางเรียบร้อยนะคันนี้นะครับเป็นแม็กยางขอบ17นะครับผมนี่เลย แม็กยางขอบ17นะครับสวยๆลูกค้าได้เห็นครับโช้คเดิมนะแต่งแค่แม็กกับยางเท่านั้นเองนะลูกค้าคันนี้นะหน้ายางเดิมจากโรงงานป้ายแดงนะครับ กระจกมองข้างนะครับนี่เลยมีไฟ LED เลี้ยวนะ นี่ครับ กระจกมองข้างมีไฟ LED เลี้ยวนะครับกุญแจเป็น keyless นะครับนี่เลย เป็น keyless เปิดได้นะครับ แล้วก็นะครับประตูข้างจะมีเขาเรียกว่าโครเมียมนะครับโครเมียมที่ศูนย์จากป้ายแดงมาเลยนะครับ ไม่ได้ติดเพิ่มนะโครเมียมเองนะครับเปิดประตูเข้ามาครับนี่เลย ดูครับ สวยๆนะเดี๋ยวไปดูโครงสร้างก่อนเนาะ นี่ด้านหน้านะชัดเจนนะครับว่าคันนี้ไม่เคยขันน็อตมาก่อนสภาพเดิมนะครับ ประตูเป็นประตูไฟฟ้านะครับผมสีดำล้วนนะครับนี่เลย เบาะเป็นเบาะผ้านะครับเย็นสบายนะครับเบาะผ้าด้ายขาวนะคันนี้ ห้องโดยสารพื้นที่กว้างขวางครับแอร์แบ็กคู่นะ นี่ครับ แอร์แบ็กคู่เลยนะลูกค้า ห้องโดยสารกว้างขวางครับ โครงสร้างหลักครับไม่เคยน็อตมาก่อนนะนี่ครับ1 2นะครับ3 4นะโครงสร้างหลักเหมือนเดิมแผ่นเพจครบครับ Honda นะครับ Honda Automobile นะครบนะ Thailand นะครับแผ่นเพจครบเลยนะครับผม ประตูมาดูประตูกันหน่อย ประตูหลักครับเห็นไหมครับ เม็ดอาร์ตครับชัดเจนนะ ไม่อาร์ตเลยสวยๆลูกค้านี่เลยครับไม่เคยเก็บสีมาก่อน ไม่เคยพลิกคว่ำครับสภาพเดิมทั้งคันแน่นอนลูกค้าคันนี้นะ ด้านท้ายครับ นี่เลย ประตูห้องเครื่องท้ายนะ นี่ครับโอ้โห ห้องโดยสารกว้างขวางครับ นั่งได้สะดวกสบายลูกค้านี่ครับประตูนะครับ นี่เลย อย่างสวยเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับ โครงสร้างครับดูกันหน่อย นี่ครับเป็นอาร์ตล้วนๆลูกค้า ชัดเจนการันตีป้ายแดงได้เลยนะเช็คศูนย์ในทุกอย่างคันนี้นะครับ นี่เลย ให้ดูกันหน่อยครับรอบคันเลยนะ นี่สภาพเดิมลูกค้า หลังคาครับ ไม่มีรอยบุบนะ ไม่มีรอยบุบเลยนะครับหลังคาเนียนๆลูกค้า รอยบุบไม่มีเลยนะครับผม น้ำมันนะคันนี้นะครับน้ำมันคันนี้เติมก็คือ9195ได้นะครับ E85 ก็ได้ 20 ก็ดีครับลูกค้า นี่ครับแม็กช่วงล่างนะ แม็กใหม่นะครับยางใหม่แต่งให้เรียบร้อยแล้วนะแม็กขอบ17นะคันนี้นะครับนิ่มแน่นอนนะครับ ด้านท้ายครับเป็นท้าย LED นะเห็นไหมครับเป็นตัว C LED นะ นี่ครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะลูกค้า นี่ครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะ เปิดท้ายขึ้นมาครับนี่เลยพื้นที่ครับกว้างขวางมากครับ นี่ครับ พื้นที่กว้างขวางครับลูกค้า เปิดเข้ามามียางอะไหล่ครบแน่นอนนะครับผมนี่เลย นี่ครับยางอะไหล่นะ ยังไม่เคยใช้งานนะครับเป็นยางเล็กนะครับ ตัวนี้นะครับยางอะไหล่นะ แผ่นรองกันความร้อนครับ มีการกระแทกนะใหม่ๆลูกค้าสภาพใหม่ๆเลย นะครับผม สวยๆลูกค้าได้เห็นเลยนะ ติดขึ้นมาครับนี่เลยครับด้านท้ายนะมีเซ็นเซอร์2จุดนะ นี่ครับจุดหนึ่งครับแล้วก็จุด2นะครับเซ็นเซอร์2จุดนะคันนี้นะท้ายสวยๆคันนี้ครับ Honda Civic i VTEC นะครับผมทับทิมข้างล่างครับมีไฟทับทิมนะ ด้านล่างส่องแสงนะครับผมไฟท้าย LED ตัว C คู่ข้างนะ มาดูด้านขวากันหน่อยครับนี่ครับยางฮันกรุ๊ปนะ แม็กสวยเหมือนเดิมครับแม็กแต่ง4ชุดเลยนะครับยางใหม่4ชุดเลยนะลูกค้าคันนี้ ขึ้นมาด้านขวาหลังครับ นี่ขวาหลังครับลูกค้า พื้นที่โดยสารนะ โครงสร้างครับดูกันหน่อยนี่ครับ เป็นอาร์ตนะชัดเจนครับสภาพเดิมทั้งคัน นะครับคันนี้ การันตีศูนย์ป้ายแดงได้เลยนะครับลูกค้า ปิดขึ้นมาครับ กุญแจเป็น keyless นะ กุญแจเป็น keyless นี่ครับ มาดูนะครับ นี่ครับท้ายนะ นี่ครับ Honda Civic นะครับผมนี่เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่เลยครับทรงสปอร์ตนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่นะนี่ปรับมือลูกค้า ตัวนี้เป็น push start นะครับนี่ครับ push start เป็น push start ได้เลยลูกค้า ออปชั่นครบชุดแน่นอนครับตัวนี้นะครับ นี่เลยครับผม มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะหน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะเป็นเกียร์ออโต้ครับคันนี้ รถปี 2021 ครับคันนี้ไมล์แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองลูกค้า อย่างสวยครับห้องโดยสารกว้างมากครับ นี่ครับลูกค้าคนเก่าดูแลดีมาก ประตูด้านข้างครับ ประตูไฟฟ้านะ ไฟฟ้าครับผม กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องนะครับ ว่าห้องเครื่องเป็นไงบ้างคันนี้นะครับ นี่ครับห้องเครื่อง Honda Civic ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับผมนี่เลย เครื่องยนต์ 1.8 นะครับสวยๆให้ลูกค้าได้เห็นนะ นี่ครับโอ้โหบอกว่าสวยจริงครับลูกค้าครับ ฝากระโปรงไม่ถอดนะ ด้านซ้ายดูหน่อยครับน็อตเห็นไหมครับ น็อตสภาพเดิมนะครับ C เดิมนะแค่ C เดิมครับนี่เลย ไม่ถอดครับสภาพเดิมลูกค้าได้เห็นนะโครงสร้างเดิมเป็นสีขาวเป็นหลักเลยนะคันนี้141แรงม้าเครื่องยนต์นะครับ ผมนี่เลย นี่เห็นไหมครับไฟหน้าไม่เคยถอดนะไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ แบตเตอรี่นะครับเรียบร้อยเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะ เครื่องยนต์ไม่มีสนิมนะครับสวยๆลูกค้าได้เห็นครับเห็นไหมครับพัดลมตัวใหญ่นะครับ พัดลมมีตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับหนึ่งตัวนะด้านล่างนะครับผมนี่เลยครับเครื่องยนต์ไม่มีเยิ้มครับ ด้านซ้ายครับดูหน่อยนะน็อตนะ นี่ครับน็อตเดิมนะ ไม่เคยถอดครับแคสซีเดิมนะครับ นี่เลยครับ แคสซีเดิมลูกค้าสวยๆลูกค้าได้เลือกเลยนะ ไฟหน้าครับนี่เลย ไม่เคยถอดนะมีรอยสีแต้มอยู่เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหสภาพดีมากครับ โดยรวมแล้วว่า ฝากระโปรงนะแต่นี้ไม่มีกันความร้อนนะจะใส่ให้นะครับมาพร้อมโรงงานนะฝากระโปรงสีเดิมนะ เห็นไหมครับให้ไล่ดูครับ แคสซีเดิมเลยนะอันนี้เป็นนิ่มๆครับไม่แข็งแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนสภาพอื่นๆนะครับ สภาพเดิมนะ นี่ยางแผ่นรองแน่นๆครับ นี่นะลูกค้าครับสำหรับคันนี้นะผมบอกว่าสุดคุ้มแน่นอนสำหรับ Honda City คันนี้ครับไม่ใช่ Honda Civic คันนี้ครับ บอกเลยว่าคันนี้ค่าตัวป้ายแดงเขาอยู่ที่เกือบ 900,000 บาทวันนี้ราคาพิเศษครับออกใหม่ป้ายแดงได้แค่ City ครับวันนี้ราคาเขาเหลือแค่ 699,000 บาทครับแต่ไหนก่อนนะใครมีแบงค์10แบงค์ครับรับส่วนลดไป 100,000 บาทเหลือเป็นแค่ 599,000 บาทครับงวดผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาทรายได้ 15,000 บาทก็สามารถออกได้แล้วนะ ถ้าสนใจครับแอดไลน์ @CCCA หรือติดต่อผมที่เบอร์ 094 ครับ 526 0324 ครับสวัสดีครับ